รีวิววันนี้ครับพบกับเจ้า Lexus นะครับ อาร์ เอ็กซ์ สองร้อย ที มาพร้อมกับชุดแต่ง F Sport ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ All Wheel Drive ครับผม ปี สองพันสิบหก จะน่าใช้และน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ซึ่งเจ้า Lexus คันนี้บอกเลยว่าดูแลง่ายมาก ๆ เลยครับ ไม่มีคำว่าจุกจิกแน่นอนครับ อะไหล่เขาถูกมาก ๆ ครับผม โดยคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์วิ่งเพียง เก้าหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นครับ ตกปีละหมื่นโลนิด ๆ ถือว่าใช้น้อยมากเลยครับคันนี้ และเป็นรถออกศูนย์ Lexus สุขุมวิทเจ้าของมือเดียวประวัติศูนย์ดีสุด ๆ ไปเลยครับ โอ้โห เข้ามาภายในต้องบอกเลยว่า สะดุดตากับสีเบาะมากครับ เป็นสี Dark Rose ให้ความเซ็กซี่มาก ๆ เลยฮะสำหรับคนที่ใช้เบาะสีนี้ครับผม และเพิ่มความหรูหราด้วย Panoramic Sunroof Glass ด้านบน อื้อหือเป็นไงฮะ สวยแซ่บไหมฮะ มาดูออปชันกันดีกว่าฮะพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยแบบ F Sport เป็นพวงมาลัย Multi Function นะครับผม มาพร้อมกับเจ้า Paddle Shift แล้วก็ Cruise Control นะฮะ มาพร้อมกับตัวนาฬิกากลางที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lexus นะครับผม การใช้งานนะฮะ คันนี้นะฮะ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และมีเบาะอุ่นเบาะเย็นให้ด้วย พร้อมกับ Wireless Charge เบาะ สอง แถวหลัง ปรับเอนแบบไฟฟ้าได้ครับ ออปชันในการใช้งานบอกเลยว่าครบครันมากเลยครับ Lexus คันนี้มีระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารเป็นระบบ Nano E ช่วยกรองและฟอกอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยครับ มีระบบช่วยจอด Parking Assist System เรียกได้ว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่คันนี้ไม่เป็นรองใครแน่นอนครับผม มาพูดถึงออปชันรอบคันกันบ้างนะครับคันนี้ โอ้โห ดูภายนอกสิครับ สีขาวเป็นสีพิเศษ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ที่ออกแบบมาได้สวยงามมาก ๆ เลยครับ สามารถปรับไฟสูงได้อัตโนมัติ ด้านข้างมีชุดล้อ F Sport ขนาด ยี่สิบ นิ้ว มาพร้อมกับเจ้าฝาท้ายไฟฟ้า เปิดปิดแบบนุ่มนวลเลยครับ จุดเด่นของเจ้า Lexus คือความนุ่มนวลครับผม หากคุณกำลังมองหารถที่เงียบนั่งสบาย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ คันนี้นะครับผมขอเสนอขายในราคา สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ตอนที่น้องเขาออกมาป้ายแดงนะฮะอยู่ที่ห้าล้านกับเก้าหมื่น บาทครับผม วันนี้ประหยัดไปถึง สอง ล้านกันเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจเจ้าตัว Lexus คันนี้นะครับผมสามารถติดต่อที่ contact ที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง หรือติดต่อเซลล์ต้นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ